โอเคค่ะ เป็นการโชว์นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ จากน้องโรงเรียน Arabesque นั่นเองนะคะ
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่เมย์ละกันค่ะ มาเป็นพิธีกรรับเชิญนิดนึงนะคะจากโรงเรียน Arabesque ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เมย์หน่อยค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เสียงดังมากนะ ก่อนอื่นนะคะ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติค่ะ และผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ เนื่องในโอกาสที่วันนี้ครบรอบนะคะ1ปี The Circle ทางสถาบันสอนเต้นและเทควันโด Arabesque ค่ะ เราก็ให้ได้รับเกียรตินะคะ เข้าร่วมแสดงครั้งนี้ด้วยนะคะพร้อมกันนี้ค่ะในวันนี้นะคะทางสถาบันได้นำโชว์ชุดสุดพิเศษมานำแสดงกันนะคะ ถึง 5 โชว์ด้วยกันเลยค่ะ ทั้งบัลเล่ต์และแจ๊สเริ่มต้นชุดแรกเลยค่ะสำหรับนะคะชุดแรกนั้นเป็นการแสดงที่เรียกได้ว่าเป็นน้องเล็กนะของโรงเรียนนี้นะคะ นั่นคือ Class Creative Dance ค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงของเด็กเล็กนะคะ ตั้งแต่ 2-4 ขวบนะ และเขาเนี่ยก็จะมาโชว์ความสามารถในวันนี้นะคะ ให้พวกเราได้เห็นในเวทีนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ การแสดงชุดแรกค่ะสำหรับ Little Mickey ค่ะ
น้องตินลองนะลูกตินลองเตะลูก ฝนค่ะ ฝนก็ตกอีก ฝนก็ตกร่วงหัว ไฟสว่างหน่อยได้ป่ะ ไฟมันมืดมากเลย เออ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆชุดนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ โค้งก่อน น่ารักมากๆเลยนะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนว่าน้องๆแต่ละคนชื่อว่าอะไรสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
คิตตี้ค่ะ
น้องคิตตี้แต่น้องใส่มิกกี้แหละอ่ะน้องคิตตี้ค่ะน้องคิตตี้ชอบท่าอะไรมากที่สุดคะเมื่อกี้ที่แสดงให้เราพวกเราได้เห็น ชอบท่าอะไร ชอบท่าสตรอเบอรี่ท่าอะไรเอ๊ะเมื่อกี้นี้เอ๊ะหรือท่าบอกว่าเป็นลูกสตรอเบอรี่เอาไม่เป็นไรนะทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะท่าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แน่ น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องคนต่อไปบ้างชื่ออะไรคะ
บัว น้องบัว
น้องบัวใช่ไหมคะน้องบัวน้องบัวคุณครูแพรใจดีไหมคะ ใจดีหรือเปล่า น้องบอกว่าอือค่ะ นะโอเคคนต่อไปค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ของขวัญ
น้องของขวัญตายแล้วอยากแกะของขวัญชิ้นนี้จังเลยนะผมมาเป็นมิกกี้เมาส์แน่นอนนะคะโอเคถัดต่อมาเลยชื่อน้องอะไรคะ
เหลี่ยม
น้องสลิมนะคะน้องสลิมคะน้องสลิมโชว์ให้พี่ดูได้ไหมคะว่าน้องสลิมชอบท่าอะไรที่สุดในเพลงที่เมื่อกี้เต้นกัน ทำท่าให้ดูได้ไหมคะสักท่าหนึ่งท่าไหนคะท่าหลบ เมื่อกี้เต้นไปทั้งหมดชอบท่าหลบโอเคอ่ะขอบคุณมากค่ะต่อมาเลยชื่อน้องอะไรคะ
เทล่า
เทล่าน้องเทล่าขาเป็นไงบ้างเรียนที่นี่สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกค่ะแสดงว่าคุณครูแพรใจดีมากอ่ะต่อไปชื่ออะไรคะ
ข้าวค่ะ น้องข้าว
น้องพราวคะน้องพราวขาน้องพราวชอบท่าอะไรมากที่สุด
ทิพย์ค่ะ
ทำให้ดูได้ไหมคะ ไหนทำท่าอะไรเอ่ย นี่ชอบท่าสคิปนะคะให้น้องๆทำแบบดีแล้วเนาะพี่เมย์ทำแล้วตัวใหญ่ไปหน่อยอ่ะชื่ออะไรคะ
เปเป้
น้องเบ้เบ้ค่ะโรงเรียนสนุกไหมคะ
ถูก
คุณครูแพรใจดีไหมคะ
ใจดี
นี่อยากเรียนต่อไหมคะ
อยาก
นี่อยากเรียนต่อนะคะต่อไปเลยคนสุดท้ายน้องอะไรคะ
น้องซันนี่
น้องซันนี่น้องซันนี่เป็นยังไงบ้างชอบท่าอะไรมากที่สุดในการมาเรียนที่โรงเรียนนี้ทำท่าให้ดูดีกว่า
ชอบท่าสตรอเบอรี่
ท่าสตรอเบอรี่เหมือนน้องเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะทำท่าให้ดูได้ไหมคะ นี่แสดงว่าเป็นที่รู้กันว่าท่าสตรอเบอรี่ต้องท่าแบบนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้โหต้องขอขอบพระคุณนะคะการแสดงจากน้องๆคลาส Creative Dance มากๆซึ่งน้องๆแต่ละคนเห็นไหมคะเต้นได้น่ารักมากเลยนะที่สำคัญนะคะเราจะได้เห็นว่าการเรียนบัลเล่ต์นั้นนอกจากจะเสริมสร้างความมั่นใจให้น้องๆเนี่ยกล้าแสดงออกแล้วยังช่วยเสริมสร้างในเรื่องของบุคลิกภาพและกายภาพด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครบอกว่าอยากจังเลยอยากจะให้ ลูกๆหลานๆนะคะมาเรียนที่โรงเรียนสอนเต้นนะคะ Arabesque แห่งนี้ค่ะวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะเลือกได้2อย่างอย่างแรกนะคะมีส่วนลดค่ะ20 บาททุกคลาสเลยหรือว่าจะเลือกเป็นชุดบัลเล่ต์ทั้งเซตนะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยชุดถุงน่องรองเท้ามูลค่า 1,300 บาทนะคะเฉพาะนะคะ20 ท่านแรก
20%
นอกจากนี้นะคะซึ่งตรงนี้นะขอบอกเลยค่ะว่าอันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะวันนี้และพรุ่งนี้เท่านั้น
20%
ใครที่สนใจนะก็สามารถสอบถามได้เลยค่ะลำดับถัดไปนะคะเรามาชมโชว์ที่ชุดที่2กันบ้างนะคะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเมื่อกี้น่ารักน่ารักแล้วมาดูโชว์สนุกสนุกกันบ้างค่ะของน้องคลาส Jazz Dance นะคะซึ่งอันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นการเปิดรับนะเปิดสอนนะคะน้องๆตั้งแต่7ขวบขึ้นไปนะจนถึงผู้ใหญ่เลยทีเดียวค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเราได้มีการเรียกไงนะฝึกซ้อมกันแต่ขอบอกนิดนึงนะคะว่าโชว์นี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าเราฝึกซ้อมกันแค่3วันเท่านั้นเองนะคะใช้เวลาเล็กน้อยมากๆนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะคะก็สามารถเต้นตามกันได้เลยนะกับเพลง Can't Breathe ค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อ่ะขอสัมภาษณ์น้องคนแรกเลยชื่ออะไรคะ
ชื่อมินิค่ะ
น้องมินิคะถามนิดนึงค่ะว่าอะไรคะ อ๋อน้องมินิน่ารักมากๆเลยถามนิดนึงว่าซ้อมเพลงนี้กันกี่วันคะ
3 วัน
3 วันเพื่อนสะกิดเลย 3 วันเองอ่ะมาถามคนนี้บ้างดีกว่าชื่ออะไรคะ
ปุ้มค่ะ
ถามนิดนึงว่าซ้อมกันกี่ครั้งคะเนี่ย3 วัน ซ้อมกันนับไม่ถ้วนเลยน้องบอกว่าพยายามเต็มที่แล้วค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ได้ไหมคะ โอ้น่ารักที่สุดนะคะขอบคุณมากเลยมาถามน้องคนนี้บ้างดีกว่าชื่อน้องอะไรเอ่ย
แวนด้าค่ะ
น้องแวนด้าค่ะชอบท่าอะไรคะในเพลงนี้โชว์ให้เราดูหน่อยได้ไหม
เป็ดค่ะเป็ด
ท่าเป็ดไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะท่าเป็ดอ๋อท่าเป็ดคือเตะขาออกอย่างนี้นะคะอ่ะแล้วน้องคนสุดท้าย ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำบ๊อบค่ะ
ชอบท่าอะไรคะ
ชอบท่ากระโดด
กระโดดกระโดดไหนกระโดดให้ดูสิโอ้โหง่ายเลยทีนี้นะคะอ่ะขอขอบพระคุณน้องๆชุดนี้มากเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งนะคะและแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะโรงเรียน Arabesque นะคะเรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะเลือก ระหว่างนะคะลด 20% นะคะกรุ๊ปคลาสหรือว่าเลือกรับเป็นเซตบัลเล่นะคะ 1,300 บาทนะคะโปรโมชั่นแค่วันนี้และวันพรุ่งนี้เท่านั้นค่ะและตอนนี้นะคะก็ขอเชิญทุกท่านค่ะพบกับนางฟ้าตัวน้อยๆของเรานะคะกับการแสดงนะของเด็กๆชุดคลาส Pre Primary นะในชุด Butterfly Angel ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับระวังขาตั้งกล้องนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้โหน่ารักจังเลยนางฟ้าตัวน้อยๆของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นางฟ้าก่อน แปลงร่างเป็นนางฟ้าเมย์แล้วสวัสดีค่ะนางฟ้าองค์แรกชื่ออะไรคะ
น้องฟองค่ะ
ชอบไหมคะชุดนี้ชอบท่าอะไรมากที่สุด
ข้าสกี
ไหนท่าสคริปต์ก็เหมือนกันกระโดดใช่ไหมคะเดี๋ยวทำให้ดูหน่อยสิ อึ๊บอึ๊บโอเคอ่ะน้องคนที่สองบ้างอ่ะเดี๋ยวขอยืนขึ้นนิดนึงนะคะชื่อน้องอะไรคะ
น้องแฮปปี้ค่ะ
สนุกไหมคะเรียนที่นี่
สนุกค่ะ
สนุกค่ะน่าชื่นใจจริงๆนอกจากจะน่ารักแล้วเนาะ
แคทค่ะ
โอเคค่ะคุณครูแพรใจดีไหมคะ
ใจดีค่ะ
โอ้โห น้องๆบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าคุณครูแพรใจดีเดี๋ยวตอนท้ายพบกับคุณครูแพรแน่นอนนะคะชื่ออะไรคะ
น้องลิลลี่ค่ะ
น้องลิลลี่น้องลิลลี่ฝึกซ้อมเพลงนี้มานานไหมคะ นานเลยน้องลิลลี่บอกน้องลิลลี่เต้นมาตลอด <laughs> โอเคน่ารักมากนะคะต่อด้วยน้องอะไรคะ
มิงสาค่ะ
น้องมิงสาเป็นยังไงบ้างเรียนที่นี่เพื่อนๆรวมถึงคุณครูใจดีแล้วก็เรียนสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะขออนุญาตไปเร็วนะน้องชื่ออะไรคะ
เอมี่ค่ะ
น้องเอมี่ต่อด้วย
น้องเพลงค่ะ
อ่ะและคนสุดท้ายของเราชื่อน้องอะไรคะ
พิชชาค่ะ
น้องพิชาคะก่อนจบในโชว์ชุดนี้ชอบท่าอะไรมากที่สุดโชว์ให้เราดูได้ไหมเอ่ย ท่าอะไรคะ ถ้าไม่ตอบเราเต้นก็ได้เต้นโชว์ให้ดูนิดนึงน้องบอกว่าท่าอย่างนี้ค่ะตอนเปิดโชว์นั่นเองโอเคไม่เป็นไรนะคะขอขอบคุณนะคะน้องๆชุดนี้มากเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เห็นไหมคะ น้องนางฟ้าของเราน่ารักมากเพราะฉะนั้นน้องคนไหนนะที่สนใจอยากจะเป็นนางฟ้าตัวน้อยแบบนี้นะคะเหมือนน้องๆที่อยู่บนเวทีนี้ค่ะวันนี้นะคะฉลองครบรอบ1ปี The Circle ทาง Arabesque มี2โปรโมชั่นให้เลือกนะคะระหว่างลด 20% ทุกคลาสนะคะหรือว่า เลือกรับเป็นเซตนะคะชุดบัลเล่นะคะมูลค่า 1,300 บาทเฉพาะวันนี้กับพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะลำดับถัดไปค่ะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเมื่อกี้บัลเล่แล้ว เรามาเกาหลีกันบ้างดีกว่าเป็นไงคะเคป๊อปช่วงนี้กำลังอินเทรนด์มากๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ค่ะใครที่ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะคะเคป๊อปเข้าสายเลือดนะสามารถที่จะลุกขึ้นมาเต้นตามกันได้นะคะกับเพลง Be My Baby จากเด็ก Jazz Kids ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
Watching so bad, I'm waiting. 네가 다가오기만을 바래. 어서 내게 날 데려가 제발. Dreaming 네 맘도 나 같기를 praying. 가슴 졸이며 난 기도해. 저 하늘에 이렇게 두 손을 모아서 이런 적이 없는데 내 가슴이 두근두근두근대고 몇 번 본 적 없는데 네 모습이 자꾸 꿈이 나와. 차분하려 했는데 네가 또 내 앞에만 나타나면 사랑한다고 말해버릴 것만 같아. Please be my baby. Please be my baby. 너무 생각하면 미치겠어. 너무너무 갖고 싶어서. Oh, make me your lady. Make me your lady. 나의 사랑을 너에게 줄게. 절대 후회하지 않게 해줄게. No, 내가 미쳤는지 왜 lately 하루 종일 난 뭘 하든지 너의 사진 머릿속에 박혔어. Perfect 모든 게 완벽해 terrific. 꽃과 속 모두 다 어쩜 너는 뭐 잘하는 게 하나도 없는 건지. 차분하려 했는데 네가 또 내 앞에만 나타나면 사랑한다고 말해버릴 것만 같아. Please be my baby. Please be my baby. 너무 생각하면 미치겠어. 너무너무 갖고 싶어서. Oh, make me your lady. Make me your lady. 나의 사랑을 너에게 줄게. 절대 후회하지 않게 해줄게.
자, 더 이상 이제 망설이지 마. 내 말을 의심하지 마. 내 말을 믿고 나를 따라와. 난 네 인생의 마지막 여자가 되고 넌 내 마지막 남자가 될 거란 걸 알지만 넌 아직 몰라. 왜 놀라. 자, 어서 빨리 나를 골라. 말 필요 없어. 그냥 내 말대로 잘 생각만 하면 돼. 그러니 네 옆에 날 잘 보고 판단을 해봐. 어떡할 나의 그 닮아자 모두 닮아자.
โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ ไหนสัมภาษณ์ โซฮีสินี่แก้มบอกมาเลยนะคะ ชื่ออะไรคะ
พาวค่ะ
น้องพลาวค่ะน้องพลาวซ้อมนานไหมคะสำหรับการแสดงชุดนี้
มา
เรียนมานานหรือยังคะ
ค่ะ
นานเลยและน้องคนนี้บ้างสังเกตว่าโอ้โหสะโพกองเอวนะคะสะบัดกระจายเลยชื่ออะไรคะ
พิงกี้ค่ะ
ถามนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงชอบเรียนเต้นคะ น้องบอกว่ามันซึมซับอยู่ในสายเลือดค่ะไม่รู้จะบอกยังไงโอเคงั้นไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลยนะคะน้องๆทั้งสองท่านนะคะและสุดท้ายค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะพบการแสดงชุดสุดท้ายของทาง Arabesque กันนะคะซึ่งการแสดงชุดนี้ค่ะเป็นน้องๆจากคลาส Primary นะคะเพื่อต้อนรับเดือนที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วนะคะเชื่อว่าหลายท่านคงชอบนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับชุด April Princess ค่ะ ขอบคุณนะคะโอ้โห สัมภาษณ์หน่อยสิดอกไม้งามของเราชื่อน้องอะไรคะ
ปันปันค่ะ
น้องปันปันทำไมถึงชอบเรียนเต้นคะ บอกว่ามันคือความสุขนั่นเองค่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะต่อมาชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟนค่ะ
น้องเฟย์เรียนมานานหรือยังคะที่นี่
ยังไม่นานค่ะ
ยังไม่นานและสนุกไหมคะ
ค่ะ
คุณครูแพรใจดีไหม
จะดีค่ะ
โอ้โหขนาดเรียนไม่นานนะเนี่ยแต่ว่ายืนยันนอนยันนะคะว่าโรงเรียนสนุกมากๆน้องชื่ออะไรคะ
นางเกรซค่ะ
น้องเกรซชอบท่าอะไรมากที่สุดคะโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมเอ่ยเพลงเมื่อกี้นี้ที่เต้นกันท่าไหนคะ ท่าไหนนะ
ท่าหมุน
ท่าหมุนหมุนยังไงเอ่ยนี่น่ารักมากเลยและสุดท้ายชื่อน้องอะไรคะ
นี่
ชอบท่าไหนเมื่อกี้เขาชอบท่าหมุนห้ามซ้ำกันนะชอบท่าอะไรเอ่ย อ๋อเป็นท่าซ้ำใช่ไหมคะโอเคขอบคุณน้องๆมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะซึ่งอันนี้นะอย่างที่บอกไว้ค่ะว่าการเรียนเต้นนะคะนอกจากทำให้เด็กน้อยเนี่ยกล้าแสดงออกมีความมั่นใจแล้วยังช่วยเสริมสร้างในเรื่องของบุคลิกภาพและกายภาพด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะยังทำให้น้องๆนะคะมีความสามารถติดตัวไปอีกด้วยค่ะถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอยากจะให้น้องๆนะคะลูกหลานของเราเก่งเหมือนน้องๆบนเวทีค่ะสามารถนะคะสมัครได้เลยค่ะที่โรงเรียน Arabesque นะคะซึ่งวันนี้นะเนื่องจากครบรอบ1ปี The Circle นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะคะให้เลือก2อย่างระหว่างลด 20% ทุกคลาสหรือว่าเลือกรับเป็นเซ็ตชุดบัลเล่นะคะประกอบด้วยชุดถุงน่องรองเท้ามูลค่า 1,300 บาทจำกัดแค่วันนี้และวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะและสุดท้ายค่ะขอเรียนเชิญคุณครูแพรนะคะขึ้นกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณนะคะ The Circle ที่ทำให้แบบน้องๆได้ขึ้นมาแสดงนะคะ ก็เป็นการแสดงแรกของเรานะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครอง การแสดงนี้จะเกิดไม่ได้นะคะ ถ้าผู้ปกครองไม่ให้ความร่วมมือ แล้วก็พาน้องมาซ้อมทุกๆ ครั้งที่ครูแบบนัดซ้อมค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจน้องๆ แล้วก็ขอบคุณร้านซันต้าด้วยนะคะ ที่ช่วยแนะนำเรื่องชุดการแสดงแล้วก็อุปกรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญน้องๆมาถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
โอเคค่ะน้องๆทุกคนค่ะเชิญเลยค่ะการแสดงทั้ง5ชุดนะคะเรียนเชิญบนเวทีนะคะเพื่อถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ โดยภาพความประทับใจเหล่านี้ค่ะเราจะอัปโหลดนะคะขึ้น Facebook นะคะ Arabesque นั่นเองใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกแฟนเพจนะคะหรือว่าสมาชิก Facebook สามารถคลิกไลค์ได้นะคะที่ Arabesque นะคะเพื่อที่ว่าเวลาเรามีข่าวสารมีโปรโมชั่นดีๆนะคะเราก็จะโปรโมทที่นั่นรวมถึงนะคะน้องๆที่มาเรียนนะคะที่ Arabesque นั้นเราก็ได้มีการถ่ายภาพนะขณะสอนขณะเรียนแล้วก็อัปโหลดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ น้องคนที่ตัวเล็กนะคะมานั่งข้างหน้าได้เลยค่ะ และอย่างที่คุณครูแพรแจ้งเอาไว้นะคะ ว่างานในวันนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ จากผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่พาน้องๆมาซักซ้อมนะทำให้เรามีโชว์น่ารักน่ารักแบบนี้ให้ทุกท่านนะคะ และอย่าลืมค่ะใครที่สนใจอยากจะให้น้องๆเก่งเหมือนน้องๆที่น่ารักบนเวทีนะจ๊ะอย่าลืมโปรโมชั่นนะคะ เฉพาะวันนี้และพรุ่งนี้นะคะที่ Arabesque นะคะมีโปรโมชั่นเลือก 2 อย่างนะคะ เลือกระหว่างลด 20%ทุกคลาสหรือว่า รับเป็นเซตบัลเล่มีทั้งชุดนะคะ มีทั้งถุงน่องและรองเท้าบัลเล่มูลค่า 1,300 บาทนะคะ โอเค น้องๆทุกท่านค่ะมองกล้องค่ะ ขอเสียงปรบมือสุดท้ายนะให้กับน้องๆนะคะ และการแสดงที่น่ารักจาก Arabesque ค่ะ โอเค และลำดับถัดไปนะคะ โอ้เราต้องคืนเวทีนี้แล้วค่ะ คืนให้กับ The Circle ของเรานะคะ ขอมอบนะคะเวทีนี้ค่ะ ให้กับพิธีกรสาวสวยนะคะพิธีกรกลางของเราน้องเน็ตและน้องแจมนั่นเองนะคะ เพื่อให้น้องๆนะคะได้ มาบอกถึงนะกิจกรรมดีๆต่อไปนั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีกรกลางของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เมย์ค่ะ
ขอบคุณพี่เมย์ด้วยนะคะ
อย่างนี้ยังไงคะ
นี่
พิธีกรหมู่ไหมคะ
นี่คือน้องเขาจะนั่งอยู่ด้วยนะคะ
พี่เมย์คะ คือว่า
ทำไมคะ
รับนักเรียนลงทะเบียนเพิ่มไหมคะ พี่หนูสนใจนะคะใช้ได้ไหมคะพื้นฐานโอเคนะคะ
ขอพอๆกับน้องเลยนะ
ไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องๆด้วยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึงค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ
ฝนโปรยปลายอะถามว่าหนูเห็นใจคุณผู้ชมไหมก็เห็นใจนะ
ไม่เขาเรียกว่าเล่นสงกรานต์ก่อนกำหนดกันมานะ
มันต้องเปียกๆกันอย่างนี้แหละอะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
แจมจำเรื่องที่พี่บอกได้ไหม
นี่เลย
พับกระดาษใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
DIY Origami Workshop นั่นเองค่ะ
โออะไรนะ
โอริกามิ
โอริกามิหน้าหนูญี่ปุ่นมาก
ดูเป็นญี่ปุ่นขึ้นมาไหม